พี่แปนขับรถอยู่หรือเปล่าครับพี่แปน ไป จัดไป ถ้าพี่แปนว่างนะครับ ทุกคนรีบหมดเลยครับ เฮ้ยพี่แปนสวัสดีครับ
กว่าจะอ่านนะพี่ชาย
มึงได้ขับรถอยู่เหรอ
ขับรถอยู่
มึงแต่ก็รถชนน่ะ
จะชนอะไรอ่ะดูดิ
<laughs> มึงรีบกลับไง ถ้านั่งอยู่อย่างนี้มันก็ไม่ชนหรอก
เมาพี่ยอดเหรอ
มาพี่แปนหน่อยครับมาพี่แปน
พี่แปนน่ารักครับ
โอเคจบ
พี่แปนว่าพี่แปนไม่น่าพ้นไฟเขียวนี้ครับ
กูถึงยังไม่ออกจากออฟฟิศไงแปน
วันนี้วันเสาร์ทำไมทำงานกันวะ
เขาออกไปเที่ยว
มันต้องรถไม่ติดดิ
เขาออกไปเที่ยวกันแล้วโควิด stage 3ปลดแล้ว
เมาส์พี่แปนให้ฟังหน่อยครับ
มาพี่แปนให้ฟังหน่อยครับวันนี้พี่แปนดีดมากครับทุกคน พี่แปนดีดไม่หยุดครับพี่แปนเขาให้เลือก1 choice พี่แปนได้ถึง10นะครับวันนี้
รู้ไหมครับทำไมวันนี้พี่แปนดีจังเลยครับ
อะไรนะ
รู้ไหมครับทำไมวันนี้พี่แปนดีด
ทำไมเหรอครับพี่แปนพี่แปนไปทำอะไรมาครับ
เพราะว่ามีคนที่ไม่ชอบหน้าไม่มาครับผม
มีคนที่ไม่ชอบหน้าไม่มาทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่า เขาไม่มาจะไปเกรี้ยวกราดใส่เขาอีกนะมึง
เราต้องพาดพิงคนเขาไม่ตั้งใจ เขาไม่ยอมมาทำงาน
อ๋อ ใช่ครับใช่ถ้าเห็นนะครับใครเห็นไลฟ์นี้นะครับฝากส่งไปถึงคนที่ไม่มาด้วย
แล้ววันนี้คือไม่มีใครทักกูเลยนะเรื่องที่กูเป็นไซบีเรียฮัสกี้อ่ะ
กลับบ้าน ไม่มีใครเห็นไง วันหลังมึงใส่ตา
เออ เซ็งมากเลย
แดงข้างฟ้าข้าง
ไม่ได้ไซบีเรียมัน เอ้ยได้นี่หว่าสองสีเหมือนกัน
ได้มีพรุ่งนี้มาเลย เดี๋ยวกูทักเอง ส่งน้ำส่งน้ำ รบกวนคนที่ไม่ได้ไลฟ์นะครับลงไปเอาน้ำ
อันนี้คือทำอะไรไลฟ์กันทุกคนเลยเหรอ
ใช่แข่งกันไลฟ์ช่วงแข่งกันไลฟ์ครับ มึงมันว่างอ่ะรอกินข้าวอ่ะ
เนี่ยมันแปลกเว้ยแบบเมื่อกี้กูอยู่บนรถคนเดียวเงาๆใช่ปะ มันก็จะไฟแดง พอกูจอยไลฟ์มึงปุ๊บโอ้เขียวตลอดทาง
แล้วไง จริงมันคือดวงเว้ยกูอะพาดวงไฟเขียวให้มึงเว้ยเพื่อน เป็นเงี้ยแหละ พอกูจะเล่นเกมเท่านั้นนะไฟเขียว
ชีวิตมันก็อย่างเงี้ยแหละ ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกทุกอย่างไม่ได้เข้าข้างเราตลอด
เฮ้ย เข้าสู่ช่วงพี่แปนดราม่าครับ
ไลฟ์โค้ดปะ ไลฟ์โค้ดปะ
เศร้าเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องขวนขวายหาโอกาสเราเองและโอกาสมาถึงเราต้องพร้อมสำหรับโอกาสนั้นด้วย
เข้าสู่ช่วงพี่แปนให้กับ
อย่างเช่นไฟเขียวเนี่ยผมก็พร้อมที่จะขับรถตรงต่อไป
นี่นะครับข้อคิดดีๆที่ได้จากพี่แปนวันนี้นะครับ มึงจะปิวไหมเนี่ยมึงไลฟ์ด้วยเนี่ย มึงห้ามมองกล้องนะมึงขับรถไป
กูไม่มองกล้องอยู่แล้วกูแค่หาเพื่อนคุยกูชอบมีเพื่อนคุยเวลาขับรถ
เอ๊ะ
มันเหงา
อ๋อไม่เล่นแล้วจะเล่นไม่เล่นแล้ว
สาวๆที่เข้ามาดูไลฟ์นี้นะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับ
ที่
ที่ตรงนี้นั้นยังมีรักถ้าเธอเหนื่อยนักก็มาพักใจ
เขาจบไปแล้วไม่ใช่เหรอซีรีส์เนี้ย
จบตั้งนานแล้ว
ใช่ปะคิดถึงว่าอยากดูอีก แต่คิดถึงไม่เท่าบังเอิญรักใช่ไหม
เนี่ยความจริงรถ
ขายของฮะ
อะไรนะครับ
แต่คิดถึงบังเอิญรักครับผมขายของ
อะไรนะครับ
พี่แปนถึงไหนแล้วครับมีคนถาม
ใกล้ถึงใจคุณแล้วครับมันแน่
ฮ่า นั่นแหละครับทุกคน
การขับรถที่ดีควรขับอยู่ที่ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับ
แสดงว่ามึงขับรถไม่ดี
ขับดีเนี่ยกูเลี้ยงอยู่60 70
มันไม่ได้มึงไม่ได้ตั้งใจ
เพราะว่าที่บ้านยังมีแมว6ชีวิตรอผมอยู่
เฮ้ยของเราไม่หวาน
ใช้ชีวิตบนความไม่ประมาท แต่ที่กูทำอยู่เนี่ยประมาท
จริงที่ทำอยู่เนี่ย เราจะมารีวิวร้าน
แล้วก็ วางไว้อย่างเงี้ยอ่ะแล้วเราคุยกันมาแต่เสียงโอเคอะ
เอางั้นเหรอ ให้คนเขาดูจักรแล้มึงอะนะ
เออมาแต่เสียงไงอยากคุยด้วยเหงา
กูเหงาถ้าไม่มีหน้าอย่างเงี้ยมันเหงาไง
อย่าเลยเธอ วันนี้เวิร์กช็อปอะไรไปบ้างครับไหนบอกคนดูหน่อยสิพี่ยอด
วันนี้เวิร์กช็อปอะไรไปบ้างเรามาสลับกันดีกว่าเอาที่เรานึกออกนะครับวันนี้ก็ ทำอะไรวะ ไต่อารมณ์ไต่อารมณ์ไหนพี่แปนไต่อารมณ์ให้ดูหน่อยครับ
ฮะ
ไต่อารมณ์ไงอันแรกไต่อารมณ์
เอาอารมณ์ไหนล่ะครับ
เอา คิดดีได้ไหมเนี่ยเอาอารมณ์น่ารัก น่ารักเป็นอารมณ์ได้ปะ
น่ารักมันไม่ใช่อารมณ์ครับพี่ยอด
แต่พี่แปนสามารถทำอารมณ์น่ารักได้ครับพี่ยอดเชื่อ
น่ารักไม่ใช่อารมณ์แต่เป็นเธอพามพามพาม
พามพามใครรู้ตัวว่าน่ารักนะครับเป็นคนน่ารักของพี่แปนก็เข้ามาเลย หวานอะ นี่ขนาดสั่งไม่หวานนะเนี่ย
ช่วงนี้เราหวานหรือเปล่าพี่ยอด
ช่วงนี้ขมมากครับผมคืออุ้ย เหนียว
มีรักก็ต้องมีเลิกลาแหละ
บังเอิญรักซีซั่น 2เศร้าเฉยเอาละมาเศร้าละ
ผมไม่เคยเศร้าผมแต่ผมอะเป็นไลฟ์โค้ชให้คุณได้
นี่โสดสนิทไดเรกได้ครับพี่แปนหมายถึงพี่แปน
ยังโสดโสดคนทั้งนี้ยังโสดโสด
อะไร ทำไมเปิดสองกล้องแล้วมันอ้วนวะ
มันบีบเปล่าคนอื่นจะไม่เห็นว่ามึงอ้วนด้วยมึงคิดไปเอง
บ่นอ้วนนะแต่กูยังกินน้ำหวานอยู่เลยนะ บังเอิญรักซีซั่น2มาเมื่อไหร่ครับพี่แปน มีคนถาม
บังเอิญรักซีซั่น2มาแล้วครับผมมาเวิร์กช็อปกันแล้วครับ
รู้แค่
แล้วก็รอสถานการณ์ความจริงมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แหละตามพรกฉุกเฉินของ รัฐบาลไทยว่าจะปลดล็อกตอนไหนใดๆทั้งสิ้น
ดังนั้นทุกคนต้องช่วยกันดูแลตัวเองนะครับเพื่อเราจะได้เจอกันได้เร็ว
ใช่ครับผม
ด้วยความคิด
รู้ไหม
คันอะคันคิ้วอะ
เกาใช่ปะ
ใช้อะไรเกา
ใช้นิ้วเท้าครับ
นั่นไงไม่ผิดคาดนะครับพี่แปน
บางคนสงสัยว่าแบบวันนี้พี่แปนเครียดอะไร
เดี๋ยว
วันนี้กูเครียดปะในเวิร์กช็อปไม่เครียดนะ
ตอนมึงเวิร์กช็อปไม่เครียด
กล้องทางทีมงานเขาไปจับช่วงตอนที่ผม ครุ่นคิดพอดีก็เลยอาจดูเครียดๆนะฮะแต่ความจริงไม่เคยเครียดเลยครับ
มึงแต่มีรอบนึงกล้องใครไม่รู้ไปถ่ายตอนกูเกาพุงอะแต่ภาพมันไม่เหมือนเกาพุงภาพมันเหมือนกูล้วงอะไรสักอย่าง
อุ้ย หรือเราลวงหรือเปล่า
ขอแก้ข่าวนะครับว่าเราเกาพุงเราเกาพุง
มันคันแหละ มันคันแหละก็เลยต้องเกาใช่ไหมล่ะ
ว่าไงนะ เกาพุงไงคันพุง
ก็ใช่
ใครเห็นรูปอย่าเข้าใจผิดนะครับ
อย่าลืมกลับไปดูชาลีแชปลินนะครับผมปลิ้นปล้อนเลย
เฮ้ยเออต้องดูชาลีแชปปินนะเนี่ย เปิดแม็กดูเลยครับวันนี้
ความจริงดูมิสเตอร์บีนก็ได้นะ
เออน้องมิสเตอร์บีนก็ไม่พูด
ดูทอมแอนด์เจอรี่ก็ได้
ทอมแอนด์เจอรี่เออเออว่ะ กูดูมิสเตอร์บีนดีกว่ามิสเตอร์บีนน่าจะเอา acting มาง่ายสุด
แต่ดูผมก็ได้นะ
ทำ
วันนี้ชาลีแชปลินเข้าสิงผมว่ะ
ไหนครับขออีกหนึ่งซีนเป็นยังไงนะครับชาลีแชปลิน
ยอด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 กูขับรถอยู่
อ๋อลืม
ใจเย็น เออ แหมพี่ชาย
ตอนแรก ตอนแรกเป็นห่วงอยู่เลย อุ้ยอุ้ย
ในไลฟ์เห็นตากูสองสีวะ
หืม เอา มันตกไม่ได้เหรอไอ้น้องคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ น่ากลัวมากเลย
ยอดผมไปแล้วดีกว่า คุณจะได้เผาเกลือได้เต็มที่ทุกคน
เออ เออ มึงอะขับรถดีๆ
ไม่ต้องมาเป็นห่วง
เอา เฉย
ไม่ต้องเป็นห่วงผมให้แค่แฟนคลับกับพ่อแม่ผมเป็นห่วงผมเท่านั้น
เอองั้นฝากทุกคนเป็นห่วงพี่แปนด้วยนะครับเพราะพี่แปนไม่ให้
น้อยย้อยในน้อย love you
ใครเครียดมั้งครับ ขับรถดีๆ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเจอกัน
บ๊ายบาย